กินขนม อ่ะแม่ให้หลัง เออ อ่ะ เออ นี่พ่อเจ้าน้ำตาลน่ารักจริงๆเลยลูก ดำเอาเปล่า ดำเอาเปล่า ดำเอาขนมไหมคะ อ่ะหม่าม้าให้ค่ะ อ่ะขนมหม่าม้าให้ดำนะคะอ่ะจื้ออ่ะจื้อของโปรดลูกไงคะเอาเลยเอาเลยไม่ต้องเกรงใจแม่อ่ะแม่ให้ลูก แม่ให้ดำค่ะ ไม่ต้องหนีแม่ลูกไม่ต้องลากขาหนีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อนนะพระคุ้มครองนะลูก เอ้ยนี่พ่อเจ้าน้ำตาลนี่นะดูดูดูจุยจุยลูกเออวันนั้นหนูมาจะจอดรถก็ไม่มีที่จอดรถเต็มเลยลูกมาไปต่อนะ ไปให้ข้าวลูกหนูก่อนนะคะ ไปแล้วลูกกินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน เอ้ยดู คิดถึงมาม้าเปล่า คิดถึงมาม้าเปล่าเออกินข้าวเลยกินข้าวเลยลูก ไปกินข้าวเนี่ยมาม่าเลี้ยงให้ลูก กินเลยลูกไป ไหนใครยังไม่ได้กินอีก กินเลยลูกอ่ะตาลยังไม่ได้กินอ่ะเดี๋ยวมาม่าเอาให้ กินเลยลูกกินเลยลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินเลยลูกแม่แดงกินเลยเดี๋ยวมาเอาให้กินเลยแม่แดงกินเลยค่ะ กินเลยลูกกินเลยกิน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 น้ำอยู่นี่ลูกเดี๋ยวมาม่าเติมน้ำในถังให้รีบกินไม่เห่าลูกแม่รีบรีบกินเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆจอยจอยรีบกินเลยเนี่ยนี่หมาม่าวางนี้เนี่ยจอยมากินเร็วแล้วห้ามเอาขันหมาม่าไปที่อื่นอีกนะ ห้ามเอาขันหมาม่าหายนะคนสวยหมาม่าเอาข้าวมาให้กินลูก อ่ะกินเลยลูกกินค่ะ สวยกินเลย กินเลยค่ะ <laughs> อิ่มยางหมาม่าจะเก็บชามแล้วนะมาต้องไปให้ข้าวคนท้องอีกตัวน้อยกินเร็วๆลูก เนี่ยกินเร็วๆหนูไปแย่งน้องทำไมตัวน้อยไม่กินนะลูก กินเยอะๆลูกตัวน้อยกินกับพี่น้ำตาลลูก กินเยอะๆลูก น้ำตาลครับแม่เอาขนมอย่างนิ่มของโปรดลูกมาให้ครับ อ่ะสามสีลูก พี่วัว พี่วัวแม่ให้ลูก อ่ะตาลแม่ให้ลูก อ่ะพี่วัว พี่วัวแม่ให้ค่ะ ดาวป่ะ อ่ะพี่วัวเออ อ่ะดาวอ่ะดาวแม่ให้ลูก อ่ะ ของโปรดลูกแม่รู้ เออ อร่อยอร่อย เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวคนท้องแล้วนะคะ ดูพี่วัวอยากได้พี่วัวอยากได้ พี่วัวอยากได้ให้พี่วัวครึ่งหนึ่งอ่ะ ให้พี่วัวครึ่งหนึ่งเออ พี่วัวหนูก็มีหัวใจนะแม่ อร่อยน้ำตาล ก็กินเลอะทรายแบบ กินเลอะทรายอ่ะแม่ให้ลูกชอบกินอย่างนิ่มลูก อันนี้ให้น้ำตาลครับ อันนี้แม่ให้น้ำตาลครับแม่ไปแล้วนะ แม่ไปให้ข้าวคนท้องก่อนลูกจะ4 ทุ่มละ เออเติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะลูกโอ้ดูดูดูคิดถึงแม่คิดถึงแม่กินข้าวกินข้าวลูกมาดูสภาพห้องโอ้โห โอ้โหโอ้โหลิดเยอะลิดเยอะดูดึงม่านลงมาถึงว่าเข้าห้องเลยฮะฮะอ่ะกินข้าวลง มากินข้าวกินข้าว กินตรงนี้ลูกกินตรงนี้เดี๋ยวแม่กวาด อ่ะกินข้าวลูก กินข้าวเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อน โอ้ฤทธิ์เยอะนะเราเนี่ย <laughs> ดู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 สภาพสิแล้วไม่ยอมกินอาหารที่แม่เทด้วย โอ้คิดถึงแม่ลูก โอ้ข้าวอร่อยอร่อยกินนะลูกนะ โอ้มาซื้ออะไร โอ้ทั้งไก่ทั้งอะไร โอ้เต็มเลย มีน้ำต้มตับด้วย เออ มีกระดูกอ่อนด้วย อร่อยอร่อยนะลูก เออ มีตูดไก่ มีอะไรด้วย มีเนื้อไก่ มีหนังไก่ด้วยลูก กินให้เยอะๆเลย มีข้าวเนี่ยมาซื้อข้าวมา6ก้อนเนี่ย โอ้ มีน้ำซุปคุณยายด้วย ห้องอะไรนะ เก็บ เนี่ย ผ้าที่ม้าซักอะ เก็บมาปูที่นอนให้แล้ว แล้วก็ของเล่นเนี่ยอยู่นะ น้ำเต็มๆนะลูก เออ เก็บคุณจิเรียบร้อยสะอาด เก็บห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บเรียบร้อยค่ะ คราวนี้กินขนมนะคะ กี่โมงแล้วเดี๋ยวมาดูสิ เปอร์อยู่ในรถ สี่ทุ่มครึ่งละ อ่ะ คนท้องแม่เอาไปก่อนเลย อ่ะ ตัวเล็กคะ นี่ตัวเล็กค่ะ B2 คะ B2 คะ B2 รอเดี๋ยวนะคะ อ่ะ B2 คะ อ่ะ แล้วใครจะเอาอีก อ่ะ คนท้องคะ คนท้องอันนี้อย่างนิ่มค่ะรสนม อ่ะ ตัวเล็กคะ อ่ะ B2 คะ มาหาก่อนค่ะ อ่ะ เหนื่อยวะ ขนมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว ขนมแท่งของ B2 ไปไหนเนี่ย เออ เจอแล้วหมาเจอแล้วลูก อ่ะ อย่างนิ่มลูก อ่ะ คราวนี้อย่างกรอบค่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กจะไปตุนให้แม่ก่อนนะเปล่า อ่ะ ตัวเล็กชอบไปตุนให้แม่ อ่ะ กตัญญูจริงๆ อ่ะ อ่ะ B2 คะ อ่ะ คนท้องคะ อันนี้ยังกรอบค่ะ อันนี้ยังกรอบนะคะ โอเคค่ะ B2 อ่ะลูก เอาไปตุนไป เอาไปตุนไป เออ ตุน โอ้จะเอาอย่างนิ่มอีกโถลูก อะจุ๋ยอะจุ๋ย ตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะ เอามาให้ค่ะ คนท้องคะ คนท้องคะ อ่ะ ตุนไว้ อ่ะ ตุนไว้ เออ ตุนไว้กินกลางคืน เดี๋ยวมากลับแล้วลูก ดึกละ วันนี้ไม่ได้ไปล้างแผล ไปล้างไม่ทัน ไปโรงพยาบาลเมื่อกี้เขาไม่ล้างให้ เอ้ย เขาบอกแผลแม่ยัง หม่าม้ายังแห้งอยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป อ่ะ อันนี้ B2 ค่ะ อ่ะ อันนี้คนท้องค่ะ อ่ะ B2 ค่ะ หม่าม้าโยนให้นะคะลูก คนท้องค่ะ ตุนไว้ค่ะ ไว้ตอนดึกค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ B2 ค่ะ หม่าม้าให้ค่ะ ตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะ หม่าม้าให้ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ห้องหม่าม้าเก็บสะอาดแล้วนะลูก คราวนี้มีนมอัดเม็ด เอาเปล่า รู้ว่าคนท้องชอบกินนมอัดเม็ด โอ้คนท้องบอกมาม่าอยากกินเยอะๆอ่ะให้บีสอง ตัวเล็กอ่ะ ให้ลูกด้วยให้ลูกด้วยลูกตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะให้ลูกให้ลูกลูกไม่เอาตัวเล็กคะให้ตัวเล็กก่อนตัวเล็ก ตัวเล็กคะให้ตัวเล็กก่อนลูก คนท้องบอกอร่อยเดี๋ยวไว้หมอมาซื้อมาให้อีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตัวเล็กคะตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ย อ่ะหมอมาให้ตัวเล็กกินละ หมดแล้วหมดแล้วลูกอุ้ยจะเอาถุงไปกัดเล่น <laughs> ได้ถุงมาแล้ว คนท้องจะเอาถุงไปกัดเล่นชอบกัดถุงเนี่ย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  เนี่ย <laughs> ชอบกัดถุงหมอมาเติมอาหารให้เต็มๆแล้วนะคะลูกนะภาชนะสะอาดแล้วนะคะ น้ำสะอาดหมดแล้ว คราวนี้หมอมาปูที่นอนให้แล้วพวกหนูจะได้นอนอบอุ่นนะคะหมอมาติดมุ้งลวดให้แล้วลูก มุ้งลวดที่หนูกัดออกมาเนี่ยติดเรียบร้อยละ ยุงจะได้ไม่เข้า เมื่อกี้หมอ <laughs> มาทำบาปมาตบยุงไปตั้งหลายตัว ยุงจะได้ไม่กัดหนูตอนนอนนะคะ นอนซะลูกกินขนมแท่งเยอะแยะเลยกินซะลูกกินซะ คนท้องแบ่งให้บีสองหน่อยอ่ะ กินซะลูกดีนะลูก Good night have a good dream ค่ะฝันดีค่ะมารักหนูนะ มารักหนูนะคะฝันดีลูกอาหารเต็มๆนะไปกินอาหารนะคะ เนี่ยอาหารเต็มๆนะคะลูก ไปกินอาหารนะคะ นะ ฝันดีลูก